บางทีนะเราก็ต้องปล่อยให้น้องเฉิดฉายบ้าง
ไม่ติดเหรอ ผมว่าตามดีกว่านะ
โอ้โหแพ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่
เป็นผู้ประสบภัยแล้วตอนนี้ โอ้โหโยกโยก ผู้ประสบภัย
ไป
อุ้ยโดนแน่โดนแน่ผมลงไปโดนแน่ โดนแน่มันต้องโดนแล้วแหละ โดนแล้วแหละ โดนแล้วแหละ นี่ไงมันต้องโดนบอกแล้ว บอกแล้วว่ามันต้องโดน
จะแดกเลยอ่ะ
เออของแท้ บอกแล้วว่ามันต้องโดน วันนี้มาลงเรือที่จอมเทียนเหมือนเดิมครับมากับไตเอ ที่เรือ ครับ แล้วก็มากับพี่ลาพี่ลาเป็นคนชวนมาฮะ ขึ้นขึ้นลงก็ค่อนข้างสงบเลยนะวันนี้ แต่ไม่รู้ข้างนอกจะเป็นยังไงนะ
อืม
เนี่ยตกสไตล์ก่อนนะครั้งแรก แต่ว่าเขาไม่ค่อยได้ไปตกไข่แน่เลยใช่ปะ พี่อะ
คอมคอมตรงนี้ง่ายกว่าเนี่ย คอมไปเลย คอมไป
มันต้องสับยาวมันไล่
มายืนข้างพี่ใช่ไหมพี่
เออไม่ใช่คอมคอมจะง่ายกว่านะเออคอมนั่งอ่ะแต่ยืนได้นั่งเออไม่หรอกเดี๋ยวมันจะล้มไม่ใช่หรอพี่พี่เคยล้มมาก่อนแล้วพี่เลยบอกก่อน
พี่แม่งไม่กินอ่ะ เนี่ยง่ายนะ แต่มันต้องสับยาว
อ๋อ แต่ถ้าอยู่ตรงนั้นนะต้องนั่งคอมอย่างนั้นนะจะ work กว่า
ไม่ถนัด
ล็อกเอวด้วยเปล่าเดี๋ยวเอาเชือกมัดเอว ติดไว้กับไอ้นี่
เดี๋ยวปิว
ทำตกเลย
เดี๋ยวตกน้ำ
ไอ้ตกไปเท่าไหร่หรอกไอ้ตอนล้มหงายมาเงี้ย นั่นแหละมันจะล้มหงายเพราะขึ้นอย่างเงี้ยไอ้ตกน้ำมาดีตกตกน้ำดีกว่า สละใช่ป่ะ
ใช่
โอเคงั้นก็ได้เป็นสละเหมือนกันโอเคไม่เสียดายละ กลัวไม่เสียดายไปได้โฉมเนี่ยไอ้กัดแน่นขนาดนั้นแม่งใหญ่ เออชั่วโมงนี้สละก็ดีนะ
เว้ยจะโดดจะโดด
ต้องสาบไม่ไหวแล้ว ไปกระบี่ออก เล่นเบ็ดเลย รอลมบ่ายๆ ลองสายลง
อืม อืมแรงดีสามทีแล้ว
แรงดีนะ
ตัวเล็กอะซิ่ง
วันนั้นโดนตอนนั้นโดนเกี่ยวข้างเลยพักนึงอ่ะ
เกี่ยวข้างมันจะไม่โดด
เออใช่มันโดนไม่โดด
มันจะไม่สะบัด
จะเข้าเชือกไหมเนี่ย
แม่งกินแอคทีฟ ตลาดมันก็แดกเนี่ย
กัดจะเป็น
พี่กุ๊กผมมานี่แล้วนะพี่
หย่อนขาดหย่อนขาดเนี่ย
ช้อน ช้อนให้หน่อยได้ไหมครับ
ผมเล่นเหยื่อชี้ด้วยนะเหยื่อชี้เสียดายเลย
ถามจริง เรียบร้อยเราลงในเป็นไรเลย
สับสับกลางนะ
สละพี่
อ๋อสี่เหรอ
สละสละ
ผมว่ามันน่าจะนัว
เบาเบาเบาว่าว่าของพี่มดอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นกลางน้ำแล้วมัน
หรอ
สับ
เดี๋ยวผมลองดูก่อน
อุ้ย
สภาพไม่เหมาะกับ
ถ้าแม่งมาหลุดตรงนี้นี่
ไอ้นั่นก็ต้องมัดอีกโอ้โห แกสภาพ มัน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 เขาก็จะเลย แล้วเนี่ยปลากลางน้ำเยอะเลยสับแรงๆเลยพี่แรงๆยาวๆเลย
อืม
เมื่อกี้กะสับเก็บเลยไม่ได้
โดนหลายทีจัด สิ่ง
เป็นแบบ ซาดิสนะ
ไม่ผมก็ลองสับ
ไม่รู้ไอ้ศาสตร์อะไรหรืออะไรกันเนี่ย
ลองใส่ให้พี่ดู
อุ้ยอุ้ย
ไล่กัด
เจ้า
ดูไหมเพื่อน เปิดหน้าเล่าแล้ว
เปิดแล้วครับ
ชิบโอ้โห โอ้โหแต่ทำอะไรไม่ได้ รถแม่งโดนสองทีแล้วอ่ะ
ประเดิมแล้ว
รอดแล้ว
รอดแล้วครับ
โอ้ยนับให้หมดอะสลงสลา
เดี๋ยวน่าจะใกล้ขึ้นแล้วมั้งพี่พี่ล่ะ
โอ้ยไซส์นี้อีกแป๊บนึงอะแหละ
อีกแป๊บหนึ่งเหรอเก็บก่อนเก็บก่อน
มันขึ้นมาเร็ว มันขึ้นมาเร็วไงไม่ใช่หรอกไม่ต้องเก็บหรอกแล้วก่อน
มันยังไม่วิ่งเลย
ต้องเก็บแล้ว
มันยังไม่วิ่ง <laughs> ไปทางนู้นอีก
เออ
แล้วก่อนนะงี้ดีกว่าเออพี่รู้แล้วไปไปอยู่บุ้งไปอย่างง้นเออจะได้
โอเคพี่
ได้สวิงหน่อย
ลาโดนแล้วครับ
โอ้ไปไป
นี่ครับพี่ลาโดนแล้วมาแล้ว ใสสวยเลย
โอ้ สวยเลย
สองโลว่ะสามโล
โลน่าจะมีอยู่อ่ะติดติดติดแน่นเปี้ยแกของครับ
ครบทุกเบ็ด
ไปไปเลย
มาละ
นี่ตรงนี้ต้องไล่เรื่องไว้ไง ไหนต้องไล่เรื่องอะไร
นี่พี่ลาโดนแล้วครับ
ครับ
อืม
ครับขอบคุณครับ
โดนแล้วครับขออีกทีหนึ่งพี่ไม่ชัด
เราจะถ่ายรูปเหรอ
ไม่ไม่ถ่ายเป็นวิดีโอพี่
อ่ะเดี๋ยวครับ
นี่โดนแล้วครับใส่
ครับ
เฮ้ยกินแล้วทิ้งตัวด้วยว่ะ
เฮ้ยใหญ่นะอันเนี้ย วัดไปยัง
วันแล้วพี่
วัดแล้วโอเคนะ ได้แล้ว สูงไหมสูงสูง ปลากัดใหญ่
โตด้วย
โตโตคิดว่าไม่น่าจะใช่หรอวะ
อยากได้ทิ้งตัวด้วย
มา
ผมว่าโฉมอ่ะ
โถม
มันกัดข้างล่างอ่ะ
จากข้างล่างใช่ป่ะ
ใช่
มีส่วน วันนี้บุ้งต้องเถิดฉายละ
เราต้องพึ่งแล้วเพลงมาเพลงมาสเต็ปได้ทันทีเลย
เออโห
<laughs> กดกล้องนู้นให้หน่อยได้ไหมครับ เอาเอามาเหน็บเหน็บเหน็บข้างๆก็ได้แต่เอาให้ไม่เห็น
ข้างข้างที่ชี้อะที่ชี้หมดเลย ไม่ก็ตั้งกดไม่ปุ่มเปิดปุ่มเดียวใช่ไหม
ใช่ครับกดกดแล้วกดแล้วติดเลย โฉมแน่เลย
โฉมแล้วโฉมโฉมโฉมก็ตะฟองอ่ะไม่แน่ ตัวนี้อาจจะตะฟองก็ด้วยซ้ำ
มันจะร้องติ๊ดๆอ่ะ
เพราะมันหลุดออกนอกฟองมาแล้วเยอะแล้วด้วย
โหทิ้งตัวเลยอะ แต่เอเก็บร่มให้หน่อยได้ไหมครับ
เลยดีกว่าได้อยู่ได้อยู่เอาเอาก่อนเอาปลาก่อน ได้ได้ หมดไปไหนหายไปเยอะสองร้อยไม่หรอ
สองร้อยครับ
ได้อยู่
แบตน่าจะหมดวะ
ไม่กดทีเดียวพอพอครับพี่ตึกเดียว ไม่ติดเหรอ
แต่เรื่องมันจะมาแล้วอะ
ผมว่าตามดีกว่านะ
ไปแล้ววะวิ่ง
ใช่
ตามไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันครึ่งครึ่งแล้วอ่ะ
แหม
ใช่ใช่
ให้ลุ้นๆหน่อยเด้อโหนานจัด
ไม่ผมไม่ได้ผูกผูกไอ้นี่ด้วยดิ
ถูกอะไร
ไม่ได้
อ๋อ
กดพันพันไว้เฉยๆไม่ได้ผูก
ทานทานทาน อ่าหยุดละหยุดละโอเค
เอออยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
บางทีนะเราก็ต้องปล่อยให้น้องเฉิดฉายบ้าง
พี่พี่ปิ้นไปไหนครับ
ปิ้นบอกวันนี้ขอ เรียกอะไรเก็บเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บพลังก่อน
เนี่ยเนี่ยเขาอัดปลาวานโชว์แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยถ่ายปิ้นปิ้นเนี่ยปิ้นไม่มาอัดประวานโชว์แล้วเนี่ย
อัดประวานโชว์ไม่บินเลย
เออ
มาแล้วครับ
มันมีเดิง
มาแล้วมาแล้ว
มายัง
ขาวมาแล้วเหรอ เป็นไรเป็นไร
ยังไม่เห็นนะประมาณสิบเมตร
ยัง
แบนแบนกว้างหรือแบนแคบ
เห็นขาวๆอยู่
สวิงอยู่ไหน
ไม่หมุนอะ
สวิงอยู่ไหน
อยู่อยู่
ส่งมา
เนี่ยขาวมาแล้ว
ไม่น่าขาวนะ
ขาวหรือเหลือง
คิดว่าน่าเหลือง
เหลืองลายได้ไหม
เนี่ย
เหลืองลายแบบมองเลยแล้วก็เหลืองลาย
เนี่ย ไม่เคยเจอไอ้โฉมมาขนาดนี้แล้วยังสู้อีก
นี่ไง
ถ้าเจอก็น่าจะเป็นแบบไอ้เหี้ย
ชมวิก
โอ้ยแต่ถ้าพลิกจังหวะแรกไม่ใช่อย่างเมื่อกี้หรอก มีร้อยเมตรอะ
อืมโฉมนี่ไปเกือบสุดแล้วอะผมว่านะ
เฮ้ยหูแพ้ใหญ่
หูเบเหรอ
เออหางดำเนี่ยเอาเอาตะวิงมาไหน เอาตะวิงมา
เออหูแพร
ผมบอกว่า step แรกมันเหมือนหูแพเลย
ฮะ
หูแพรหูแพรครับ
อะ กัดค้างแล้วไม่ค่อยวิ่ง
โอ้โหหูแพ้ใหญ่
หูแพเหรอผมว่าหูแพเหรอ
เออ
ใหญ่ใหญ่อยู่
โอ้หูแพรใหญ่
อ๋อโอ้ไซส์กับสองโลอ่ะโอ้ size size trophy เลย
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไซส์สวยไซส์สวยเอี้ยผิดกันหมดเลย
โอ้โห
ผมบอกแล้ววิ่งเหมือนหูแพกัดค้างแล้วค่อยวิ่ง
อุ้ย ตัวนี้สองโลนะเนี่ยสองโลมีแน่ๆ
เหยาะหนอนตั้งนานไม่แดก
อีกข้างอีกข้างขันอีกข้างนี่ขันอีกข้างนึง
ไม่ไม่ว่าใคร
เออ
เออ
ได้ โอ้เข้าเต็มปากเต็มคำดีแล้วเกิน
โอ้โหเต็มปากเลยอะ ไม่มีทาง
ได้อยู่แล้ว
โอ้แต่ปากก็ปากมันก็ฉีกหมดแล้วนะปากมันก็เริ่มช่องโหว่แล้ว
ให้ถ่ายเป็นวิดีโอ
นี่ก็พลิกอีกนิดเดียวหลุดแล้วเนี่ย
อืม
นี่ถ้าหย่อนนั่นตั้ง
เออถ้าสายหย่อนมาหลุดเลย
ตั้งคันไม่ดีสายหย่อนหลุดแล้ว
โอ้โหโคตรสวย
ขอรูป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 นิ่งหน่อยได้ไหมครับ
สวยสวยตัวนี้สวย
หรือเชื้อขยันนะ เชื้อขยันนะ
กัดยากตอนนี้พี่บอก
เชื้อขยันนะ
เนี่ยเป็นเส้นบานเลยเนี่ยปลาไล่อยู่เนี่ย
ถ้าเป็นถ้าเป็นที่ลงลงกับไตเอเมื่อก่อนคือเชื้อมาคือบอกว่า
โอ้ยแค่นี้นะ
กัดนะกัดนะกัดนะต้องมาแล้วเชื้อเชื้อนะเชื้อนะสับสับสับโลน
แค่นี้นะบอก
มันจะแข็งใช่ไหมเอ
โอ้ยเชื้อดีไว้กองนี้
เฮ้ยกัดกัดกัดพี่กัด
กองนี้เชื้อดีเว้ย
กัดกัดพี่กุ๊ก ขอย้ำ
เนี่ยเต็มเลยเนี่ย
อืม
ไอ้ไม่ซ้ำ อู้
มีอะไรผิดพลาดตรงไหน
วันลบบ่อย
ปลาไม่กิน
ไม่เข้าใจเลย
เชื้อก็ดีแต่ปลาไม่กิน ผิดพลาดแน่นอน
ต้องกระโดดที่มาหย่อนนะ
พี่กุ๊กเป็นไงบ้างครับ
ยังยัง ยังเสียงดังไม่ได้
เด็กเรา
เฮ้ย
ถ้าไปยาวๆก็คงแพ้อีกอะ
ขยมขยม
เฮ้ยไม่ใช่ขยมขยมแปลกๆ
ตื้อเลยตื้อเลย
อย่ายกสูงมาก ไหวแล้วออกออกวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่งไปสตาร์ท
คนก็มาไม่มีอะไรเลยจริงๆนะบอกว่ารางวัลคนขยันจริงๆนะ ไอ้เหี้ย เชื้อสวยๆ
โอ้ขยม โอ้โห สะบัดแรงมาก
ถึงพื้นกิ๊กติ๊กติ๊กของน่าน่าจะมันน่าจะไอ้นี่แล้วอะแบบจ้องรอแล้วอะ
เนี่ยผมเอาทรายแดงไหมพี่อีกแล้วพี่ล่า
ฮะ
ทั้งวันนะอย่างนี้
เอานะแสดงว่าเริ่มดีแล้วพี่มด
แล้วพี่ล่าพี่ล่าไม่ไม่ไม่ตกแล้วเหรอพี่
ไม่น่าจะใช่แล้วมันย้อนน้ำแล้วนะ ไม่น่าปลาพี่ว่าปลาใหญ่แล้วเนี่ยย้อนป่ะ มันวิ่งแปลกๆอะแล้วกัน
ผมว่าไม่ใหญ่พี่
ไม่ใหญ่หรอมันวิ่ง
แต่แต่แต่มีไซส์เฉย
เอาแต่เบรกไม่ได้หนักใช่ไหม
ๆหนักอยู่
เออมันย้อนไปย้อนมาก็เลยงงๆอืม เปียก็
ไม่โดน ถ้าเปลี่ยนมันต้องวิ่งแล้ว
ไม่เปียมันไม่วิ่งขนาดนี้หรอก โดนป่ะ
วิ่งเขาวิ่งเขางัดเขากัดเขาอะไรกัน จะมาตะเล่นกับทรายแดงได้ไง
ไม่ไม่พัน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 ใครเลย
เหยื่อก็ใหญ่เหมือนปลาใหญ่มาแล้วโอ้ขาวมาแล้ว
เปียเหรอ
เปีย
เปียเปีย
อ๋อเปียน้อย
กลางน้ำเลยท่านนั้นนะสับกันให้เพลิน
หน้าดินพี่
หน้าดิน
ๆได้ดินเหรอ
อันนี้อันนี้หน้าดิน
กินหน้าดินพวกนี้
เฮ้ยสายก็ไม่ได้ มันน่าวิ่งนะ
ได้ได้
ไซส์หน้าวิ่งใช่ไซส์หน้าวิ่งแต่ทำไม
เฮ้ย หูแพ
แต่
ไม่วิ่ง
เล็ก
ทำไมมันไม่วิ่งวะ
พี่มดหูแพเล็กเอ้ยเปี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 ยโอเค
ไอเปีย ไอเปียพี่
โอ้ยสวยสวย
สายมันน่าวิ่งนะ
สวยสวยสวย
แต่มันไม่วิ่งอ่ะ
คนมันยังหมาโอ้นี่หลายสายพันธุ์แล้วเราเนี่ย
เก็บ
โอ้วันนี้หมานจริงเว้ยเฮ้ย
แต่ตอนนี้ตายเยิ้มละ
บอกแล้วมันนิ่งขึ้นใช่ไหมล่ะเออท่อมันเริ่มไม่คิดอะไรแล้วใช่ไหม
เริ่มตกอย่างเดียว
ใช่มันจะแบบพอเริ่มไม่คิดอะไรอ่ะเดี๋ยวก็กิน อย่าไปคิดอะไรมันเยอะ
ขอปลดก่อน อย่าไปคิดเยอะ นี่ครับ
สวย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 
ใส่ดีใส่ดี โอ้โหครับฝนจะตกครับ อืม เต็มกราฟเลย ขาวมาเลย
นี่เรือไหลไม่ได้เนี่ย
นะ
เรือไหลไม่ได้ไหล
ขาวมาเลยหนาวเลย
ไหลลงไหลไหลตามลมเหรอ
ไหล ไหลย้อนไปทางนู้น
ไหลลม
ตอนแรกไหลเข้าไปหาฝนตอนนี้ไหลออกไป
ลมไล่ออกแล้ว
เป็นผู้
แต่
ตอนแรก
เรือไม่ได้ไปไหนนะมันอยู่กับที่
ตอนแรกก็เป็นคนตกปลาดีๆตอนนี้กลายเป็นผู้ประสบภัย
เออยางยางประสบภัย
<laughs> ยังไม่ประสบภัย เต็มกราฟเลยครับ ตอนนี้ว่าไงนะ มีสบู่นี่อาบน้ำได้เลยเหรอพี่
อืม
เป็นผู้ประสบภัยแล้วตอนนี้โอ้โหโยกโยก ผู้ประสบภัย
ลำนั้นเขาออกมาหาเพื่อนอยู่อ่ะไปไหนแล้วอ่ะ
เต็มกราฟ
ไปไหนเรา
งัดไม่ต้องงัดไม่ต้องงัดครับปั่นปั่น
โดนแล้วครับพี่กุ้งโดนแล้วครับ
พยายามจูงหน่อยๆพอพอแล้วแค่นั้นพอแล้วก็ปั่นแกเอออย่าไม่ต้องจูงเยอะ
เออแต่มันไม่รู้ไอ้ซีเหรอวะไม่ใช่ซีแล้วแหละไม่ใช่
กลางน้ำอ่ะพี่ปั่นเก็บอ่ะ
อะไรเรียกกลางน้ำป่ะ
ใช่กลางน้ำ
เอ่อเข้าใต้ท้องมันเข้าใต้ท้องจุ่มๆกันหน่อยนะ
ยังไม่เข้าหางพี่
อ่า
สลับที่กัน จะเล่นงี้โอ้ย จะได้เล่นง่ายๆ จนได้นะโอ้
เอ๊ะอ๋อโดนสาย
เหยื่อใครโทษทีครับปั่นเลยปั่นเลยเปล่า
เพราะถ้าเป็นอินทรีย์มันจะย้อนได้เพราะเราไม่มีสลิงไง
กอเลยกอเลย กอเรื่อยๆเลยกอเรื่อยๆเลย
กออย่างเดียว
จะเหมยซีนะ
เห็นแล้วยาวไหม
โดนฮะ
ที่ขาวๆอะไรไม่รู้
ยาวไหม
มาผมดูให้
เออกอไปก่อนนั่นแหละ
ไม่เห็นนะยังไม่ขึ้นเลย
กอไปก่อนกอให้มันตึงอ่ะให้มันตึงอย่างเดียวเลย
ทำอะไรพี่
เหยื่อหล่น
<laughs> เป็นไงครับเป็นไงบ้างครับพี่กุ๊ก <laughs> โดนตัวแรกผ่านมาครึ่งวัน
มาช้าแต่มานะไม่อะไร
เหมือนซีนะ
ปั่นเลยปั่นเลย ยาวอยู่ ไม่ละไม่ละก็
เป็นซีเปล่า มาฮะ
น่าจะเอ็นซี
จริงๆป่ะวะ
กินเหมือน
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
นี่แหละ
อะไรอ่ะ
ละ
หอยล่ะเอออืม
ละละละ
มาแล้วฮะ
ถ้าทำงั้นต้องจูงเข้า
ป๊าบโดนแล้ว ปักปักปักนี่ก่อนนะพี่
พยายามอย่าให้ปากมันพ้นน้ำมันชอบสะบัดตอนปากพ้นน้ำนี่แหละ
โอเค ถือปะไหนไหม
น้ำมัน
อ้ายอุ่นใจทำอะไรได้ละ
ใจเดียวกันเลย
ไอ้เดียวกันนะ
<laughs> โดนฮะ
ชั่วโมงนี้
<laughs> พี่กุ๊กโดนแล้ว
ตลาดมันก็ดีนะ
สละมันก็ดีนะ ขยับหมายครับขยับหมาย
ย้ายย้าย
ย้ายอ่ะ พี่มด ขยับหมาย ขยับหมายกันครับ
ไม่ยากไหน สูงเมื่อกี้พี่เข้ามาสูงด้วยเนี่ยตรงนี้
นี่ไง
อืม
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ ยมาแล้ว มาครับ
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
บอลลุก โอ๊ยเลิกดู
นี่ฮะพี่มดโดนแล้วครับพี่มดโดนแล้วครับ
เลิกดูแล้วเชื้อ
เอาเราไม่ดูแล้วล่ะ
ไม่ต้องดูแม่ง
พี่มดโดนแล้วครับหันมาด้วย
เปียเปียเปีย
สังวันมาแล้ว
ทั้งวัน
หัวเรือเรื่อง
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
เอ้ ย เอ้ยมาหลุดตรงนี้ไม่เอานะ
เฮ้ยเฮ้ยใสสวยได้สวย
แม่งทั้งวัน
ใช้ได้ใช้ได้โอ้ย
ใจดี
เออใสสวยใสสวยใสกำลังแบบนี่แหละใสอะไรวะ
สละสละสละ
เอ้า พี่เจฟก็โดนเหรอ
โอ้โหย
ทั้ง
นี่ฮะ
โอเค
วัน
โดน
โอเค
เอ้ย
รอดแล้ว
โศกโศก
ลากหน้าดินเลย โอ้ย
แล้วโดนแล้วท้ายเรือโดนแล้ว
ตรงตรงเนี้ยมันไม่มีหินไงคือถ้ามันติดมันเป็นปลาเลย
เออเหมือนอย่างเงี้ยเออตัวเดียวกันกันถ้าอย่างเดี๋ยวตัวนี้ขึ้นก็รู้ว่าปลาอะไร
เปีย
ส่งเดียวกันเลยใช่ไหม
ตรงเดียวกันเลยไอ้เปียวะกันผมก็ไอ้เปียแน่กันผมก็ไอ้เปียแน่เลยว่ะ
พี่กุ๊กโดนละหันมายิ้มหน่อยดิ
ไปแล้ว เพิ่มเพิ่มเพิ่มจำนวนก่อน
เพิ่มจำนวนนะ
ใช่ไหมไอเปียไหม
ใช่
แบบสะบัดสะบัดโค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 
ไม่ทันละ
กินสูงเหมือนกันเนาะ
สูงสูงเมื่อกี้พี่ก็โดนสูง
สูงเหรอ
เปียเปียขาวมาละ
มาแล้วมาแล้ว นักกุ๊กโดนแล้วครับ
อะไรครับ
เนื้อครับยกยกเลยพี่ยกเลย
ครับ
มันเข้าเข้าดูดูก่อนเข้าเข้าดีไหม
เข้าเต็มเข้าเต็มสองเบ็ด
เข้าเต็มยกก็ได้ยกเต็มยกได้ ระวังค่อยๆยก
เฮ้ยครับ
ชืบอ่ะยกโชว์หน่อยดิ
ปลากำลังสวย
ยกโชว์หน่อยครับ <laughs>
มี
โอเค
นี่แน่
มันกัดอยู่พี่ตอนแรกอะ
โอ้แน่นอนจริงเว้ยวันนี้เว้ยเฮ้ย ไม่ใช่ได้ได้ใหญ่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 
ไม่อยาก
เฮ้ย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  มีโฉมอยู่มีโฉมอยู่
ไปฉี่ไม่อยากฉี่เลย
ฤทธิ์ของความเมา
เรื่องของความเมาแล้วบอกแล้วอันนี้คันนี้ติดแล้วฮะอันนี้มาต้องมีเบียร์แล้วแต่ไป เห็นสายไปนู่นแล้ว
อะไรคะ
พลังช้าง
โอ้แน่แน่นอนจริงๆ
เฮ้ยเอ สายอีกแล้ว
ใช้ได้นะใช้
พันเลย
ได้ใช้ได้ใช้ได้ตัวเนี้ย แต่ปั๊มได้อยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรอยู่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่มีใครทันไม่มีใครทัน
พันผมเหรอ
ไอ้นี่นี่พันหมายถึงของเอนู่น
อ๋อ
เดี๋ยวพี่บอกให้
สายไปทางไหนอ่ะ
ผมว่าไอเปีย
ไม่ไม่ไม่มีอะไร
ไม่มอง
เอาแต่เบรกเบรกอ่อนใช่ไหมล่ะ
ไม่ไม่อ่อนไม่อ่อน
ไม่อ่อนใช่ไหม
แข็งแข็ง
อาจจะใหญ่อะ
ไปทางไหนวะนะ
ได้อยู่ได้รถได้อยู่ได้อยู่
อยู่ข้างหน้าครับ
รถได้อยู่
หย่อนได้
แต่ให้ให้สามอยู่แค่โซนเนี้ย แหมบทเขาจะมาเลยเขาแบบ อยู่ตรงไหนก็ดีอะ
ขอ ขอแก้มือหน่อย
ขอแค่มือเลยนะ
ขอแต้แก้มือไตเอหน่อย
จับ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 แม่งใส่ปั้งเลยเห็นคาตาเลย วันนี้วันนี้ต้องวันนี้เขาก็มาเขามา วันนี้เขามา ตัวใหญ่นะตอนนี้ใช้ได้นะใช้ได้ น่าเป็นไอ้โฉมพี่ว่าน่าไอ้โฉมมาก
ผมว่าไอเปีย
เปีย
ไอ้เปียมีวิ่งขนาดนี้เลยเหรอ
ไอเปียส่วนใหญ่แบบกัดทีแรกแล้ววิ่ง
ไม่ถ้าใหญ่ก็ต้องใหญ่แบบระดับกับสองโลเลยนะถ้าวิ่งขนาดเนี้ย
เหลวหวาน
อ๋ออ๋อเบรกเขาอ๋อเออ
ไม่หวานพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวดูปลาก็รู้แล้วกัน อุ้ยแต่ไม่นะมีแข็งนะ ถ้าเปียก็น่าจะมีโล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 กว่าแน่ๆอืม เออว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเปียกินข้างล่าง
นี่ไงข้างล่างขาว
ไอเปีย
เปียใหญ่ดิน้ำมันแรงขึ้นวะเดี๋ยวพี่ว่าใหญ่อะ
เปียเปีย
เปียไม่ใหญ่หรอกพี่แต่ว่า เนี่ย
ไฟเขาเขาอุ้ยไฟใหญ่แล้ว
เฮ้ยไอ้ไอ้นี่ไอเปา ไอเปาวะพี่
เปียแหละ เดี๋ยวยังไม่ดำ
อ๋อไอเปีย
อืม เอ๊ะเราก็น่าจะกินหรอกปะไปต่อปะ ไปลุยงุ้นต่อปะ
เรียบร้อยสายแล้ว
หืม
เรียบร้อยสาย ไม่ใช่แล้วยกลิงขึ้นมาดิจะได้ตัวนึงกับเขา
<laughs> ขอขยี้เลย
ไม่ดู ไม่ดู
อุ้ยโดนแน่โดนแน่ผมลงไปโดนแน่ โดนแน่มันต้องโดนแล้วแหละ
ไม่ดู เหี้ย
โดนแล้วแหละ
เยอะแตก จะถ่ายก่อนนะ
โดนแล้วแหละ นี่ไงมันต้องโดนบอกแล้ว
เฮ้ย
บอกแล้วว่ามันต้องโดน
หยอดไปแดกเลยอ่ะ
เออของแท้ บอกแล้วว่ามันต้องโดน
อย่างวะ
บอกแล้วว่ามันต้องโดน
ต้องร้องอีหยังว่าเลย
ไม่หยอดปุ๊บไม่ข้ามเลย ขอเข้ามาจริงแบบวันนี้ต้อง
โดนหลังเราอีกอะ
เฮ้ยมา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 เมื่อกี้เลย
ไปทางไหนไปทางไหน
ไปทางกูแล้วพี่เก็บก่อน ไปไปเดี๋ยวไปเร็วเร็วไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่พี่ดูเอง ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่ดูเอง
โอ้นี่ครับ
หลังเราอีกอะ
เชื้อครับ
เฮ้ยมามา
ปลาปลาใหญ่อะฮะ
ไปทางไหนไปทางไหน
ไปทางกูแล้วพี่เก็บก่อน ไปไปเดี๋ยวไปเร็วเร็วไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่พี่ดูเอง ไปไปเลยเลยเล่นปกติเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ต้องบอกว่าอีหยังว่าเลย
อย่างวะ
กัดทันตาเห็นเลยอ่ะ
วันนี้มันวันของชาย
วันของชาย โอเคเล่นไปเลยเล่นไปเลย
หลังจากที่หลุดนะฮะหลังจากที่หลุดบ่อย
หลุดบ่อย
วันนี้วันของเขาจริงครับ
บอกแล้วว่ามันต้อง
วันนี้วันของเขาจริงครับ
เนี้ย
ฮะ
รถลงได้อยู่รถลงได้อยู่รถลงไปเลย
ไปทางไหน
ไม่เกี่ยวรถจากทางนี้เออเออได้อยู่
เจี๊ยบเป็นไงเจี๊ยบ
นี่ไม่ต้องใครขยี้เองขยี้เองนะเนี่ย
เจี๊ยบ เรามาทำอะไรกันวะเจี๊ยบ
เจี๊ยบเนี่ยเต็มเลยเจี๊ยบ
เจี๊ยบเนี่ยเต็มเลย บุ้งพยายามดึงทางนู้นงัดทางนู้นขัดขัดขัดทางนู้นขัดทางนู้นขัดทางขวาหน่อยเออ ง่ายไปได้โฉมอ่ะ
โดนโดนเหมือนกัน
อันนี้กอง
อันนี้กอง
กล้องกล้อง
โดนแล้วโดนแล้ว
ปลาเล็กปลาเล็ก
เนี่ยแบบ ถ้ามันเจอเชื้อแบบเนี้ยแล้วน้ำไหลอ่ะมันยังไงมันก็กิน
เออแม่งกินจริงอืม
เชื้อแตกๆไงที่ผมบอกอ่ะเชื้อมันจะแตกออกแตก
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่พี่มด
นี่มันสองสองสองเลยอ่ะเนี่ย
ของไอ้บุ้งอ่ะนายไปโฉมพี่บอลนายไปโฉมนะ
ไม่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 
เบียร์เขาเหรอ
ไอเปียผมว่า ไอโฉมน่าจะสตาร์ทไปแล้วพี่
ไม่ใช่โฉมตาพองอ่ะมันมันคงควงป่ะ
ไม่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 
ไม่ควงเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ควงเลยพี่
ไม่ควงเลยเหรอ
ปกติเลย
อ่ะโอเค
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
ถ้าไปขี้ฝูงเนี่ย ฝูงก็รวมตัวเลย
เนี่ยไอเปีย
เบียร์
หูแพรว่ะ
เปียสวย
อุ้ยใจเย็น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 
หูแพร โว้ย ไอ้เหี้ยทำไมมันตายเร็วจังวะ
อย่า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 งัดอย่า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 มางัดเยอะโอ้ยน้องกูโอ้โหได้อารมณ์แล้วไง
ไม่ได้ไม่ได้
feel feel มันมาแล้วตอนเนี้ย ตอนแรกอ่ะศูนย์จุดหกอ่ะเขาไม่กล้างัดใช่ป่ะตอนเนี้ยกูเห็นมันใส่แบบใส่ไม่ยั้งเลย
งัดเอางัดเอาแล้วอะ
อันเนี้ยมีเชื้ออยู่ลงป่าแล้วเนี่ย
อันนี้นี่เอา
อุ้ยแม่งใหญ่กว่าตัวนั้นอีกนะ
ใช่ใช่
ใส่ดีใส่ดี
ตกเยอะๆบุ้ง ใส่แค่ตกตกเยอะๆบุ้งตกเยอะๆบุ้ง
เต็มเลยเนี่ยเห็นไหม
ตกเลยเยอะ
พี่
ปลดเลยพี่ปลดเลย
พี่ต้องพึ่งบุ้งแล้วแหละวันนี้วันนี้
ปลดเลยพี่
มึงทำอะไรดีไปหมดเลยวันนี้ มีหน้าที่ถือตะบิงกระตักบายเขาตอนเนี้ย
มาปลาบางนี้หน่อย
ไหน
กำลังกลับแล้วครับ
โอ้สามตัวเลยเหรอ
วันนี้ก็ผลงานก็โอเคอยู่เป็นที่น่าพอใจ
วันนี้นะ
กลับกันแล้ว
ลองข่าวแม่งเข้าดีหมายเลย
วันนี้ปลาดีอยู่
ก็เอ็มไม่แล้วเอ็มไม่กด
ไตเอไตเอ กลับแล้วครับกลับแล้วครับ